สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลบางเสร่นะคะ สัตหีบชลบุรีนั่นเองค่ะ เรามาตามล่าหาหมึกซาซิมิค่ะ เรามาช้าก็เลยเหลือแค่สองตัวใหญ่ๆ บึ้มๆทั้งนั้นเลย ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ลองนะคะ เพราะมันใหญ่ไปแต่น้องบอกว่ากว่าจะได้ทานแบบนี้คือต้องออกทะเลไปกลางทะเลลึกมากๆกว่าจะได้ตัวขนาดนี้เอาวะ ครั้งแรกในชีวิตลองก็ได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการหั่นการแล่ของแม่ค้าที่นี่กันนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ต้นฉบับเลยค่ะ คือรู้สึกว่าน่าจะเป็นร้านแรกๆของบางเสร่เลยนะคะ ก็มาดูวิธีกันค่ะ เขาบอกว่าไอ้ตาเนี่ยนะคะ อร่อยมาก ไม่รู้จะอร่อยยังไง เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะคะ มันมีวิธีกินกันค่ะ ปะ ปล่อยให้ เรื่องเล่าภาพ ภาพเล่าเรื่อง เอ้ย ยังไงสักอย่างไปค่ะ ไปดูกัน
มาก จริงเหรอคือตอนแรกเหมือนปลาไม่กล้ากิน
ไม่อร่อย น้องไอเนี่ยไอเอ็นเคนะบอกอร่อย
จริงเหรอ
เออแต่ผมไม่เคยกิน
กินแต่ตาพอค่ะอย่างอื่นทิ้งเลย
ฮะ เฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ จริงเหรอ
บางคนลูกค้ามาก็บอกว่าโหตาอร่อยมากเลย
เฮ้ยพัดเธอไม่ควรปล่อยนะ
กินแต่ทะเลไม่เคยกิน
แล้วมันจะหวาน
อันนั้นคืออะไรเหรอคะ
ใช่
อันนั้นคือหอย
หอย
หอยมะระค่ะ
มะระค่ะ
หอยมะระหอยมะระที่มันเป็นแบบ
อยู่ในตู้อ่ะ
หอยสัง
อ๋อ
หอยสังหนามนั่นแหละค่ะ
หอยลองมาค่ะหอยสัง
อืม
ค่ะ เขาบอกว่าถ้าทิ้งไว้นานแล้วมัน
มันจะขุ่นใช่มันจะขุ่น
ขุ่น แล้วมันก็จะเหนียวใช่ไหม
ใช่จ้ะ ของพวกนี้ต้องทานสดๆเลย
และนี่ค่ะ แม่ค้าแล่ให้เสร็จแล้วกล่องน่ารับประทานมาก
เกือบไม่ได้กินแล้วค่ะเหลือตัวสุดท้ายนี่เก้าร้อย
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้เหลือเก้าร้อยนะคะใหญ่สุด เกือบไม่ได้กินแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
ว่า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ตัวโคตรโคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่อะค่ะนี่เลยเดี๋ยวรอบหน้ามากินหอยสัง
กูตกหมึกมา
สวย
ขี้โม้
ไปถ่ายตอนกลางคืน
นี่นะคะทุกคน
กี่งวด
มาแล้วนะคะของเรา
กี่งวดหมดวะพี่ผม
เป็นไงคะ
ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวลูกก็รู้นะคะ ครั้งแรกของทุกคนจะเป็นยังไงนะคะ เวลาทานนี่ต้องแบบวาซาบิสักนิดนะคะ จิ้มโซยุหน่อยๆ
เป็นไงคะคุณอร่อยไหมครับ
เข่าแดงไปหมดแต่ละคน
ดูหน้าดูหน้า
แฮปปี้
happy ถ่ายรูปไปสิ เขาบอกว่า
ทำไมมันมีตาเดียวเหรอตัว
มีสอง
สอง
อ๋อ
ตา นี่ไงอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
มา มันจะเป็นยังไง
แล้วเสือกกินตัวใหญ่นี่ดิ <chuckles>
หนูรอดูอยู่
ถ้า ถ้าตัวเล็ก เราต้องใส่วาซาบิเปล่าวะ
มันคีบแล้ว
ใช่
เขาบอกอร่อย เธอจะเอาอะไรดีอ่ะ
จริงๆมันกินได้เพราะไม่งั้นเขาไม่ใส่กล่องมาหรอก
ใช่ เขาบอกว่ามันอร่อยที่สุดเลยพี่
ก็รู้ น้องแอดมินที่น้องเจนก็บอกว่าอร่อย
อ่า
เจนก็กินเจนยังกินได้เลยพี่ทัศน์สู้สุ
แล้ว เจนไม่เจนบอกเขาบอกว่า
พี่ทัศน์สู้
เขาบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวหล่นนะมึง
พี่ทัศน์สู้สู้พี่ทัศน์
<laughs> ทำไมต้องอย่า
เป็นไง
โอ้ยทำหน้าให้มันอร่อยหน่อยดิ เออ
หน้านิ่งมากค่ะ
สักพักถุยออกมาใส่หน้าไอ้มน
แม่งดี
เฮ้ย
หนูว่าหลอก หนูว่าหลอก
หน้ามันแปลกๆ
หนูว่าหลอก
อืม ที่แปลกอะ เพราะตาดำมัน
เขายังไม่เขายังไม่กลืนเลย
อืม ตาดำมันเคี้ยวไม่ได้อะ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
โอเค
ที่บอกว่าแปลกอะ เพราะกัดไปโดนตาหมึกไง
อ่า
เหมือนไปกินตาปลาอะ
ปลาเก๋า
มา ตาฝนมั่ง
ที่ ร้านบอกเลย เหมือนกินน้ำทะเลอะ
โอเค เกิดมาในชีวิตนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวคีบยังไงวะ
ขอใส่ถุงหน่อย
เอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง แป๊บนึงนะงาม ทำไม โอเค
ไม่ได้สักทีอ่ะ
คีบสักพัก โอเค
อุ้ยมือสั่นมือสั่น
เปิดโลกใหม่เลยเนี่ย แต่ไม่ขนลุกนะ
กรรมใดที่ได้ทำมา ขอให้ส่งผลกับคำนี้ว่าขอให้อร่อย ไปแล้วค่ะ
เป็นไง เป็นไง
อย่าไปกัดโดนตาดำมันก็พอ เพราะทุกวันนี้ยังติดกรามอยู่เลยเนี่ย มันเหนียวอะ
อร่อยเหรอ
จะเรียกว่าอร่อยไหมก็ไม่เชิง แต่ถือว่ากินแต่กินได้
แต่จริงๆตาปลาหมึกเวลามันย่างมันกินได้อยู่แล้ว
มันคือมันมีแต่น้ำ
อืม
มันคือมันมีแต่น้ำข้างใน
กิน
แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เค็มเหมือนที่ทัด
ร้านร้านไหนเสิร์ฟอะ
หมายถึง
บอกค่ะ
พี่ทัด
มันแบบ
ตาที่มันย่างอะมัน
จิ้มซอสไง
ใช่ ที่มันเค็มเพราะผมจิ้มโชยุเข้าไป
ใช่ แต่ด้วยความเราจิ้ม เอ่อ น้ำจิ้มเปรี้ยวใช่ป่ะ แต่ตาเขาจริงๆเขาใสมากเลยนะเว้ย มันมีแค่เคลือบนิดเดียวแต่เธอไปกัดโดนสีดำ แล้วมันยังไงต้องโดนอยู่แล้ว แต่คือรสชาติคือ
ใช่ยังไงก็ต้องกัดโดน
ไม่แหย ไม่หยืย ไม่คาว
ไม่คาวด้วย ประเด็นคือไม่คาว
ไม่ เออ ไม่ต้องกลัวจบ
ไม่ต้อง
ยืนยันอีกเสียงไม่ขาว
ไม่คาว
<laughs> สรุปสรุปคือไม่ต้องกลัว
อร่อย อร่อย
กินเข้าไปค่ะ เฮ้ย อร่อย มาตบมือหน่อยผู้กล้า
เออ
ไอ้เหี้ย
แต่ถามว่า
เออ
ถ้าถามว่าให้กินอีกไหม ไม่กิน
อ้าวทำไมถึงบอกว่าไม่กิน
มันอร่อย แต่มันไม่ได้อร่อยในในความหมายของเราอะเออ
มัน มันไม่มีเนื้อ มันไม่มี texture มัน
อ๋อ
มัน
หายไปเลย
มัน มันเหมือนกิน เขาเรียกว่าอะไรวะ
กินน้ำกินเยลลี่
แค่ลองของแปลกแค่ลองของแปลก
กินน้ำที่แบบ
เยลลี่เฉย
กินลูกโป่งที่มันมีน้ำอยู่ข้างในอะ
ๆเออ กินเยลลี่อ่ะ
แต่
อร่อยอยู่ ดูหน้าดิ
แต่
อร่อย